ฉันสัมผัสได้ว่าฉันจะโดนด่า ทำลาย
อืม
แบบ จะมาเราตกใจเราตกใจในสกินนาย
ฉันเห็นคุยคนคุยกันตอนตีหนึ่ง
ตีหนึ่งเหรอ ตีหนึ่งเหรอ
ตีหนึ่งเหรอ ฉันหลุดออกจากเกม
อ่ะฉันเห็นในไลฟ์แล้ว
นี่แหละคือปัญหาที่ฉันยืนอยู่นิ่งตอนที่แล้ว
วิ่ง เจมคันคือฉันก็ไลฟ์แล้ว เนี่ย งง เสียงเชียร์ไม่มี GM ให้รีบแก้ให้ไวเลย
10%สุดๆเอมม่าใช่
ฉันเห็นคนโทรศัพท์เข้ามา1 EA ครับ
ใช่
เดี๋ยวขอลองไปเดี๋ยวเราจะลองไปดูหน่อยว่าในไลฟ์เรามันมีเสียงไหมอยาก รู้สึกเหมือนบางทีเสียงมันหายอ่ะ
เสียงมันก็หายแต่เสียงเกมในไอทีมันดังมากเลย
เดี๋ยว ก็กูไอ้นี่ไว้อยู่ เพราะบางทีมันเปิดเพราะถ้ามันไม่เปิดดังๆบางทีมันก็เบาไม่ได้ยินเสียงเลยเอาจริงๆ
ดูใครเข้าเออ
เข้าไป
เทสหนึ่ง
ไม่รู้อะลองดู แต่ปกติ
เอ้ยเสียงเบาอยู่นะ ฉันเปิดอย่างนี้ฉันเปิดเกือบสุดแล้วนะเปิดมาครึ่งหนึ่งอะเสียงใน stream มันเบาอยู่เสียงเบาอยู่นะ ฉันเปิดอย่างนี้ฉันเปิดเกือบสุดแล้วนะเปิดมาครึ่งหนึ่งอะเสียงใน stream มันเบาอยู่
ที่
โอเคไม่เบาแล้ว
อารมณ์แบบ
ฉันไม่ได้คิดเองหรือเปล่าว่าภาพใน
โอเคไม่เบาแล้ว
อันนี้ไม่รู้
เกมมัน กลายเป็น อ่ะเฮ้ยฉันต้องออกจากเกมแล้วเข้าใหม่ก่อนนะ
เนี่ยฉันนั่งเดินไล่ดูคลิปที่ฉันลงก่อนว่าคลิปไหนส่วนใหญ่คลิปที่มีคนดูเยอะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบคลิป live stream นะส่วนใหญ่ <laughs> ฉันรู้ทุกคนรอใครรอคนคน
ถ้าเกิดเพชรเอ้ยไม่ใช่เพชรไม่ใช่เพชรถ้าเกิดจิ๊กซอว์พอควรจะซื้อตัวอะไรดี ระหว่างนักเต้นหญิง
คิดเองหรือเปล่ามันแบ่งแยกกันระหว่างคน
แมคคานิก ก็
ฉันไม่
แนะนำ mechanic เพราะ mechanic
จะย้อนดูดิ
เพราะ นักเต้นหญิงคุณยังไม่ค่อยได้เล่น วี วันนี้เล่นทันชนะสามตัวรู้สึก แปลกๆคำถามคือชนะได้ไง
เดี๋ยวนะไอที่มีการเขียนว่าขี้เกียจลงคลิปเลยนะ
เลือกเยอะก็ขี้เกียจ
เอสที่แกกดเข้ามาใน Discord แล้วใช่ปะ
แล้วกดเข้ามาดีขอพี่เขาเคยทิ้งลิงก์ไว้อยู่
จะกือเกือบกดผิด
ไป
คนดูคงจะถามแหละบางคงจะถามแหละว่าเมื่อไหร่จะเริ่มเกมเมื่อไหร่จะเล่นเกมเมื่อไหร่
แล้วก็จะ
ใจเย็น
ที
อะไร
มันมีอะไรให้ดู
อะไร เอ้ย ไม่ต้องถามละ เรียบร้อยไปแล้วบินแล้ว
อะไรบินเหรอ
ซื้อไปเรียบร้อยแล้วฉันเห็นคนซื้อ mechanic ไปเรียบร้อยแล้ว
อีกคนที่ซื้อไปกันเรียบร้อยแล้ว
เรามี skin แป๊บนึง
โอ๊ยทำไมมันแหลกๆหรือว่าเพราะ stream วะไม่ละเอ็มมาเปลี่ยนชุด
แป๊บน่าจะอีกนาน
มาเปลี่ยนชุดทีนี้มันก็แหลกแน่ๆ
อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่
อันเนี้ย ไม่เป็นไรแต่มีไส้เดือนอยู่ในห้องบ้านเอทีนี่แหละ ไส้เดือน
อยากโดนไส้เดือนไหมคะ มีแมงมุมด้วยนะครับนอกจากไส้เดือนยังมีแมงมุมด้วยครับ
โอ้แหละ
สองคนพร้อมกันทีเดียวสองคน ปีคนเดียว
ไม่ได้แค่ กับอะไรในบ้านนี้ ค่ะแล้ว จบ แย่
ตั้งค่าช่อง
โอ้ยแหลก
แหลกไม่แหลกก็บ้าแล้ว
สมาชิก
เอทีอย่างน้อยเอทีไม่ได้เอาสีแสงนั้นมาเดินห้องนี้แล้วก็กลับไปมา
เอทีอยู่ไหนวะ เอทีกดห้องมาหรือยังเนี่ย
ฮะ เรากดเข้ามาแล้ว อยู่นั่งเข้าออกสิ
ไม่เห็นชื่อ
กินทองเอ็มมา
ฉันเห็นบอทมันขึ้นมาว่าอย่าลืมกด Subscribe ช่อง กิจด้วยนะ บอทมันขึ้นมา เนี่ยเข้าเริ่ม
คุณลองกดเข้าไปดูแล้วคุณเห็นห้องอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาไหมคะ
แป๊บหนึ่งครับไอมีดิสสายเกมมันชอบมาบังครับ ฉันก็เห็นมีแค่
ไปกันนะคะ
ฉันเห็นห้องส่วนตัวหนึ่งห้องครับ แล้วยังไงต่อครับ
ไฟหาย ไฟหาย เอซีอย่าพูดดิฉันไปนะอีกสองคนนึงก็ยังเงียบอยู่
ยังอยู่ แต่ที่แน่ๆนะ อันเนี้ยนั่ง live stream ครับนั่ง live stream ไม่รู้จะทำอะไรละเอาง่ายๆมาผ่อนคลาย มาคุยกับคนดูอะมาคุยกับคนดูอาจจะไม่ได้เล่น อาจจะได้เล่นหรืออาจจะไม่ได้เล่นไม่รู้แต่ขอมาผ่อนคลายมาคุยกับคนดูก่อน ไม่เจอกันนานว่าไงสบายดีไหมไม่เจอกันนานเลยมากี่ปีกี่ปีไม่นานขนาดนั้น2 สัปดาห์เอง เอจีมันนี่ มาไหน ไหนไหน
มัน เอทีจะทิ้งเราไว้อยู่กับสองคนที่เงียบเหงาที่สุดในโลกไม่ได้นะ
ไม่เงียบเหงาที่สุดในโลกเงียบเหงาที่สุดในโลกก็คือเอ็มแม่ ดอก
เงียบเหงา แต่อีกคนนึงมันเงียบที่สุดแล้วนะ อีกคนนึงมันเงียบไปนานแล้วนะ
ไหนไหนล่ะ ไหนไหนล่ะ ห้ามบอกว่าห้องส่วนตัวนะ มันรู้สึกไม่ค่อยอยากมันรู้สึกเดี๋ยวหนึ่งอย่างก็อยากกดเข้าอีกอย่างหนึ่งก็รู้สึกไม่ค่อยอยากกดเข้า รู้สึกอย่างนั้น
กดไปเลยเอทีกดไปเลยกดไปเลยถ้าได้หน้า
มันรู้สึกเดี๋ยวหนึ่งอย่างก็อยากกดเข้าอีกอย่างหนึ่งก็รู้สึกไม่ค่อยอยากกดเข้า
อายไปเลย
รู้สึกอย่างนั้น ฉันเห็นคนมาพิมพ์
ใช้ดีรอเอทีแล้วไม่มีความรู้สึกว่า เลือด
ทำไมอ่ะ
หน้าหนี
ว่าจากไหนเนี่ย ว่าจากไหนเนี่ย งงไม่ว่าง ไม่ได้ว่างเล่นดีลองเลยช่วงนี้
เล่นเกมไม่ได้เลย
ไม่ว่าง ไม่ได้ว่างเล่นดีลองเลยช่วงนี้ ล่าสุดล็อกไอดีลอง login ไปล่าสุดวันที่กี่วะ7 วันที่แล้ว8 วันที่แล้ว9 วันที่แล้ว โอเค9 วันที่แล้ว ไอดีลอง login ไปล่าสุดวันที่กี่วะ7 วันที่แล้ว8 วันที่แล้ว9 วันที่แล้ว
อีดาจะเป็นภารกิจ
โอเค9 วันที่แล้ว 7 วันที่แล้ว8 วันที่แล้ว M อ๋อ แดงเข้ม 0.5 เมื่อจะขึ้นท็อปพัน มาทินเดอร์หนู เอางี้ดีกว่าคนดูระหว่างนี้ก็ไปนั่งดู replay ย้อนหลังกันก่อนโอเคโอเคไม่ขี้เกียจเล่นอะไปนั่งดู replay ย้อนหลังกันก่อน เอางี้ดีกว่าคนดูระหว่างนี้ก็ไปนั่งดู replay ย้อนหลังกันก่อนโอเคโอเคไม่ขี้เกียจเล่นอะไปนั่งดู replay ย้อนหลังกันก่อน อย่างนี้ก็ได้นะ
ได้อะ
ใช่เอาตาไหนดีเนี่ย เอาตาล่าสุดดีกว่า
เอาอีตานั่นเหรอเอาตาไอ้ตาที่เราจะมาเล่นนั่นเหรอ
ไม่เอาตาล่าสุดอะเอาตาที่เราเล่นกันเมื่อกี้ วิ่ง มาดามเลสเสกก็จะไป อะไรโทรศัพท์ชอบมืดเนี่ย คนแรกเหมือนจะเจอเป็นกองหน้าหรือเปล่า ใช่ เหมือนกองหน้าคนนี้เขาจะลืมเปลี่ยน perk นะครับ มาดามเลสโดนไล่ไปกองหน้ามาใช้ลูกรักบี้วิ่งไปแล้วครับต้องโดนแล้วนะจังหวะนี้หนึ่งแผล ไม่โดนให้ยังไงคุณมาดามเรส ตอนนี้โดนไปแล้วนะครับผม โอ้ยฟอร์เวิร์ดล้มไปแล้ว เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะ ติดไลฟ์แล้วนะเห็นแล้วอยู่ในไลฟ์ ตอนนี้ว่างๆไม่รู้ทำอะไรนั่งเปิด replay ให้ผู้ชมดู โอเค ขอเข้าแล้ว
หายไปนานมาก สวัสดีครับ นะสวัสดีทุกคนจากทุกช่องทางเลยนะครับใช่ใช่พี่ พร้อมที่จะ stream นะแต่ตอนนี้พร้อมแล้วครับโอเคป่ะโอเคป่ะงั้น มาเลยดีกว่า เย้ยมากับดนตรีตื่นเต้นเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง เย้ยสวัสดีน้องคิวคิวว่าดับดิวดิวดิวดับดิวดิวดิวสวัสดีนะเนี่ย สวัสดีนะครับ คุณช้างเย้ย คุณช้างเราหมดเลย มีแต่คน ฮัลโหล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  ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีค่ะ ไม่
ยังเดี๋ยว ไป
ตกใจเล็กน้อยนะทุกคนเนาะ นะครับน้องฝ้ายมาถึงก็ แม่เรียก ต้องเชิญเอทีเชิญทุกคนละครับเดี๋ยวพี่เชิญทุกคนเลย นะ
ทำไมหนูต้องเชื่อ
มาเลยดีกว่า
ทำไมผมต้องเชื่อ
ใครคีใครสร้างว่ามา ใครคีใครสร้าง น้องคิวสบายดีไหมนี่
ดูเอฟซีไม่เจอ
ST อ๋อ ST เจอโอเค
เช็ค
ที่หายไปนานขอโทษด้วยนะครับในช่วงที่ผ่านมาพี่มีปัญหาหลายอย่างที่ครับเข้ามากระทบกระเทือนด้วยทั้งงานทั้ง
เนี่ย
หลายอย่างนะครับใน stream นะครับ
อืม
นะก็ขออภัยจริงๆนะครับแต่ตอนนี้กลับมา เยี่ยมไปเลย เชิญผมด้วยได้ครับเชิญทุกคนละครับ ดีครับ ครับ หาพี่ให้เจอ
ไง
แต่ไม่ได้อยู่ในเกมเดตตี้เลยน้องคิว ว่าไงครับผม
เชิญไปแล้วนะ
ครับ ครับไม่เห็นขึ้นเลยอ่ะ เดี๋ยวพี่เข้าห้องที่น้องฝ้ายเชิญนะคะเนี่ย
อื่นตามหรือเปล่า
FT มาแล้ว FT มาแล้วอ่ะ ผมขอเป็นฮันใจร้ายว่ะ <laughs> เอา เดี๋ยวไปรวมที่ห้องน้องฝ้ายก่อนนะคะ อ่ะ รักนะ3,000พี่เอ็มม่า
เอ้า
ครั้งก่อนไม่ได้เป็นฮันจริงเปล่า
พี่เชิญพี่ลงพี่ไม่ได้เข้าพี่ก็ไม่
เอาเหรอนี่ไงพี่อยู่กับเอ็มม่าแล้วเนี่ยรักนะ3,000
อ้าวเอ็มแม่จะไปกดเชิญ20ทำไมล่ะลูก
ใช่เด็กก็ไม่ใช่
เอาพี่ก็นึกว่าอยู่ด้วยกัน <laughs> สวัสดีค่ะเอ็มม่า พี่ก็นึกว่าอยู่ด้วยกัน
ไม่ต้องมาฮ่าเลยนะเอ็มมา
ยังไงให้พี่ล้มก่อนไห รวมก่อนไหม
ให้เอฟทีเชิญค่ะหนูจะถัดไป
โอเคก็เดี๋ยวล้มก่อนอ่ะไอทีมาแล้วมาแล้วอ่ะมาแล้วมาแล้ว
นี่เอ็มมากกดเชิญแต่ผมกำลังจะกดอันนี้หนู
เรื่อง มา เปิดห้องใหญ่เลยก็ได้นะ
ทั้งสองคนไม่ต้องมาฮ่าฮ่าเลยนะ ทั้งสองคนไม่ต้องมาฮ่าฮ่าเลยนะคุณอย่าคิดว่าใน live stream ฉันอ่านไม่ได้นะ
จำ ไม่ได้หรอกจำไม่ได้น้องเปลี่ยนชื่ออ่ะ NPL เกมน้องเปลี่ยนชื่อพี่จะจำได้ยังไงอ่ะ อุ้ยว่าไงครับ พี่หายไปนานมากขอประทานอภัยครับ อุ้ยห้องใครเนี่ยสวยๆหายไปนานมากขอประทานอภัย อ๋อห้องใครอลังจัด
อืม
ห้อง ST นี่แหละห้อง ST ของพี่
โอ้โห ST เราปล้นได้ไหมอ่ะ โอ้ห้องโคตรสวย อ๋อมีปลาฉลามด้วยทุกคน
ST เปิดไมค์พูดได้เด้อ
อืม
รู้ไหมผมชื่ออะไร
พี่รู้ไหมผมชื่ออะไร
NPL ชื่ออะไรวะ
NPL เกมพี่จะรู้เหรอน้องเปลี่ยนชื่อมา
พอพอพอ
ผมมาใหม่วันหลังนะครับมาเล่นด้วยกันได้
ST ไม่ต้องดัดไม่ต้องดัดพูดปกติ
ต้องไปไลฟ์ใน Facebook แล้วว่าอ๋อโอเคครับผมสู้ๆนะครับคุณสู้ๆครับผม
โอเค อืม
เอ็มมาบอกสวยใช่ไหม
นะครับเดี๋ยววันหลังมาเจอได้สวยสวยสวยห้องสวยมาก อย่างอลังการเลย
มันต้องไปโหมดอะไรเนี่ย อ่ะ
เหรอ ครับผม
เป็นปกติกันก่อนใช่ไหมคะ
อ๋อแต่
ใช่ใช่ปกติก่อนสักสองตาครึ่งสามตา
FT เจ้ารีแอบมี skin นี่กดแค่
แย่งนั่งเลย
ก็แกขยันก็แกไม่ขยัน
พี่แย่งเอ็มม่านั่ง พี่หายไปไหนมาอ๋ออย่างที่บอกครับช่วงที่ผ่านมาเจอเรื่องกระทบกระเทือนนิดนึงนะฮะก็เลยนิดนึงนิดนึงไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไงวิวตี้
ครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับผมนะพระนภัสนภัสนภัสสอนเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับวันหลังนะครับผม
มีคนบอกว่าตาแดกจะบอกที่ตัวเองกำลังจะปล้นบ้าน
พี่กะจะมาปล้นห้องเขาเนี่ยแหละห้องเขาสวยเหลือเกินพี่
ผมชื่อโมนิ มาจากบ้านค่ะครับ
โอเค
ฮัลโหลสวัสดีว่าไงน้องเคย
ดีละ อ
มีคนบอกไปชาร์จแบตมาละพี่คะ
ืม
ชาร์จแบต
มี
เห็นฮันเตอร์คนรวยครับ
คนจะปิดแบตเตอรี่
อ้าวเขาไม่ซื้อห้องไง
ไม่จะไปแย่งเว็บกับแบตไม่ได้
โอ้ยโง่เนี่ยกูแม่
น้อง มันน่าจะยิงไม่ได้แฮะ
เอาเนี่ยแหละ
มีแต่คนโหดๆทั้งนั้นเลยห้องเนี้ย